ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาว่าผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะมาจัดรถไฟฟ้าอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ BYD Dolphin Extended Range คันนี้ตัวท็อปนะคุณผู้ชมนะ two-tone แบบนี้สีขาวตัดกับสีเทา มีหลายสีเรามีหลายคันมากนะคุณผู้ชมนะสำหรับ BYD Dolphin ใครหาอยู่นะอยากให้เข้ามาดูหลายคันมากๆประมาณสิบกว่าคันนะคุณผู้ชมนะใหม่มากๆคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เช่นเดียวกันเป็นสี two-tone ขาวตัดกับสีเทานะคุณผู้ชมนะกระโปรงหน้าเนี่ยเป็นสีเทาส่วนตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวนะครับผมเซ็นเซอร์มีจัดให้รอบคันเลยคุณผู้ชมนะใหม่มากๆคันนี้มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมนะใหญ่โตมากๆคันนี้อเนกประสงค์นะครับผมเก็บของได้โคตรเยอะนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถแฮชแบ็กห้าประตูไฟฟ้าแท้แบบนี้นะครับผมใหม่ๆแบบนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมเก็บของได้เยอะอรรถประโยชน์นะคุณผู้ชมนี่ที่เก็บของด้านหลังค่อนกว้างๆเลยนะคุณผู้ชมนะสามารถเก็บของได้เยอะแน่นอนนะครับผมมีถาดรองจับมาให้อุปกรณ์ผมจัดให้ครบๆเลยนะครับผมตรงนี้สามารถบังของได้ถอดออกได้นะคุณผู้ชมนะสามารถถอดออกได้ใครไม่ชอบนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยนะคุณผู้ชมนะภายในของเขาเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มมากใหม่มากคุณผู้ชมนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมเบาะหนังรอบคันนะคุณผู้ชมนะดูเบาะเขาก่อนเห็นไหมสภาพเบาะคือใหม่มากคุณผู้ชมนะไม่มีขาดไม่มีซีดเลยอ่ะเป็นเบาะหนังรอบคันด้วยนะครับผม Extended Range เบาะไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะที่สำคัญคันนี้เป็น Panoramic Sunroof ด้วยนะคุณผู้ชมนะใหม่มากๆคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมนะ BYD Dolphin คันนี้เป็นตัววิ่งไกลนะครับผมออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคุณผู้ชมนะพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้มีจอพร้อมกล้องถอยจัดให้ตรงนี้สามารถชาร์จแบตมือถือได้นะคุณผู้ชมนะมีเบรกมือไฟฟ้าจัดให้เช่นเดียวกันออปชั่นจัดเต็มมากคุณผู้ชมนะจอนี้เป็นจอ touch screen เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะอ่าใครอยากใช้งานนะคุณผู้ชมมาทำประโยชน์คันนี้จัดได้นะครับผมด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยคุณผู้ชมนะกว้างขวางนั่งสบายสุดๆนะครับผมเบาะพับได้แยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชมนะตรงนี้สามารถพักแขนได้คุณผู้ชมนะดึงออกมาพักแขนได้แบบนี้เลยนะครับผมเบาะนี่เป็นเบาะเจาะรูเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะโคตรสปอร์ตเลยนะครับผมเบาะไม่มีขาดไม่มีซีดใหม่มากคันนี้คุณผู้ชมนะนี่เบาะนี่พับได้แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฝั่งนู้นก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะฝั่งนู้นก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันใครอยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคุณผู้ชมนะจัดคันนี้ได้ผมมีหลายคันมากสำหรับ BYD Dolphin ลองเข้ามาดูที่ร้านก่อนมีหมดเลยนะครับผมราคาเริ่มต้นที่สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับตัว standard นะคุณผู้ชมนะตัวท็อปอยู่ที่สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะใหม่มากนะเรียงกันเป็นตับเลยนะคุณผู้ชมนะลองเข้ามาดูที่ร้านก่อนนะครับผมสำหรับใครสนใจนะสำหรับใครอยากได้รถไฟฟ้าแท้ๆแบบนี้นะครับผม BYD Dolphin Extended Range ตัวท็อปนะครับผมผมจัดให้แค่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองถ้าอยากได้ผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่างถ้าสนใจกดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ BYD Dolphin ได้เลยครับผม